หลังจากที่ไม่ได้ดูแลบ้านมาเป็นเวลานาน สภาพบ้านก็จะรกมากแบบนี้เลยทุกคน
ตอนนี้บ้านคือรกมากทุกคน
ตื่นขึ้นมาก็ยืนงงอยู่สักพักว่าจะเริ่มทำตรงไหนก่อนดี ห้องโถงและห้องนอนก็รกไม่แพ้กันเลย แล้วก็มีทิชชู่หัวเตียงนะทุกคน ก่อนหน้านี้ที่ห่างหายจากการลงคลิปไปเลยเนี่ย เพราะว่าศิลายังปรับตัวกับการมาอยู่ที่อยู่ใหม่ไม่ได้ ทั้งในด้านการเรียนและการใช้ชีวิตก็คือยากไปหมด เพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงสอบกลางภาคด้วยนะทุกคน
คนเคยเห็นคลิปป่ะที่เขาแบบเอามาใส่หัวกันอะใส่ยังไง
และบอกก่อนเลยว่าศิลาชอบทำกิจกรรมมาก มีประกวดอะไรศิลาก็ลงหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดแต่งกวี ประกวดร้องเพลง และก็ประกวดเกี่ยวกับธุรกิจอีกมากมาย มีกิจกรรมอะไรเข้ามาศิลาก็คว้าไว้หมดเลยนะ
จิ้งจก
ด้วยการทำอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ทำให้ศิลาไม่ค่อยมีเวลาดูแลบ้านตัวเองนาน
นั่น
ๆ ทีก็จะทำทีหนึ่งเลยนะศิลาจะมาเล่าการอยู่ที่นี่ให้เปิดประตูบ้านออกมาทีไรราวตากผ้าของศิลาก็จะย้ายที่ตลอดเลย
แต่ ฟัง
เป็นเพราะว่าคุณยายเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอ็นดูศิลานะครับทุกคน อะไรที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วย แต่ศิลาแค่อายตรงกางเกงในตัวเองนี่แหละ
แต่ ครับยาย
เอาผ้าตากไว้นี่แหละเดี๋ยวยายเก็บไปให้เมื่อวานเนี้ยเลื่อนให้อะไอ้ไอ้ขายอย่างเงี้ยยายมีฝรั่งให้อะเอาไหม
ขาตั้งกล้องเหรอครับ
เออแต่มันยังไม่มีที่ข้างบนนะ
เกรงใจคุณยายอะครับ
ไม่ได้ใช้เอาไหมเดี๋ยวไปหยิบมาให้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ลองดูว่ามันใช้ได้ไหม
ขอบคุณครับ ฉันมันมีแม่อีกคนอะ
บอกเลยว่าการได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้ศิลาคิดว่าตัวเองจะโดดเดี่ยว แต่ถ้าหากมีคนที่รักและเอ็นดูเรา
แต่
เราก็จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะทุกคน เพราะว่าคนเหล่านี้แหละเขาจะคอยช่วยเหลือเราเสมอเวลาศิลาออกไปไหนศิลาก็จะซื้อของมาฝากยายตลอดเลย
เวลา
ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆต่างคนต่างช่วยเหลือกันทำไปทำมาศิลาก็ได้ยินเสียงแปลกๆข้างนอกนะทุกคน เอ้านี่มันเพื่อนเรานี่หว่า
มาบุกบ้านไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว
อยู่ๆเพื่อนศิลาก็บุกมาที่บ้านนะทุกคนศิลาก็ได้ยืนคุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง
สิ พวกโจรนะคะพวกพวกนี่มันโจร
จากนั้นเราก็มาจัดบ้านกันต่อนะครับทุกคนศิลาก็เอาโซฟามาวางไว้ข้างนอกเลย เพราะว่าเอาไว้ในห้องศิลาไม่ได้นั่งโซฟาเลย
เลย
ส่วนมากก็จะนอนลงบนที่นอนไปเลย นี่ก็คือวิกที่ศิลาไปประกวดมาเมื่อวาน
เลย
คือแบบว่าทำกิจกรรมติดกันหลายวันแล้วก็เหนื่อยมากศิลาก็เลยได้กองของรวมๆกันไว้
คือ มาก
แล้ววันนี้ก็คือวันที่ศิลาจะมาเก็บทีเดียวนี่แหละ
แล้ว
ภายในห้องนอนก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งนั้นเลย แต่การได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับศิลามากเลย เพราะว่ามันเป็นการได้ฝึกการใช้ชีวิตด้วยตัวเองตอนนี้ก็คือใกล้จัดห้องเสร็จแล้ว
ตอน
หลังจากที่จัดบ้านเสร็จบ้านเราก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยสบายหูสบายตาสุดๆศิลาก็จัดให้น้องบุรพามานั่งกับเพื่อนๆที่โซฟาเลย
แล้ว สบาย สุด
เก็บของที่ไม่ได้ใช้ออกไปแล้วบ้านก็จะดูโล่งแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาที่เลิกเรียนแล้วได้กลับมาเห็นบ้านตัวเองสะอาดสะอาดแบบนี้
เพราะว่า
ก็ถือว่าเป็นการฮิวใจที่ดีอย่างหนึ่งเลยแหละลืมกดไลค์และกดติดตามให้เต้าศิลานะครับ
ก็ แหละ ทำไมต้องเกิดมาตัวใหญ่ด้วยเนี่ย รับมาเลี้ยงก็นั่งอยู่นิ่งๆไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย